เช้านี้นะครับพระเยซูคริสต์ยังทรงพระชนอยู่นะครับ เราถวายเกียรติพระเจ้า เชื่อว่าเราเองจะสามารถ จดจ่ออยู่กับการนมัสการพระเยซูนะ แล้วก็ให้พระเจ้ารับเกียรติจากการนมัสการพระเจ้าเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป ผูกพันอะไรอยู่กับสิ่งต่างๆข้างนอกกายเราแต่ว่าเราสนใจนมัสการพระเยซูนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินกำลังเข้ามานั่งในที่นั่งเสร็จแล้วก็ล้วงกระเป๋าหยิบนั่นหยิบนี่บอกว่ารีโมททีวีกับรีโมทแอร์ตกออกตกลงมาจากกระเป๋า ก็มีคนจะช่วยเก็บแล้วถามว่าเอ้าปกติคุณพกรีโมทแอร์กับทีวีมาโบสถ์ด้วยเหรอบอก เปล่าไม่ได้พกมาหรอก วันนี้สามีกับลูกไม่ยอมมาโบสถ์ด้วยฉันเลยเอารีโมทมาเลย <laughs> เพื่อเพื่อเพื่อจะอยู่บ้านเดือดร้อนนะครับเออมีใครพกรีโมทมาบ้างไหมเช้านี้นะครับเออนะครับขอพระเจ้าหนุนใจเราครับ ให้เราเริ่มต้นในการอธิษฐานด้วยกันพี่น้องทั้งหลายครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาเช้าวันนี้ ขอพระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์ ให้หัวใจของเราทั้งหลายรับการเติมเต็มด้วยพระคุณพระเจ้า ขอแตะต้องชีวิตของเราทุกคนเช้าวันนี้ เมื่อจดจ่ออยู่กับพระเยซูคริสต์ และจะดูความงามความยิ่งใหญ่ความบริสุทธิ์ของพระองค์ พระบิดาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้สามารถพักสงบในพระองค์ และมองดูพระเยซู ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นศูนย์กลางของชีวิต ขอแตะต้องผู้ที่ป่วยไข้ ขอแตะต้องผู้ที่ทุกข์ใจ เหนื่อยล้า และต่อสู้ตะเกียกตะกายกับหลายอย่างของชีวิต และช่วยให้เราทุกคนรับการพักสงบ ฟื้นฟูกำลังใจกำลังกายของเรา เพื่อเห็นความงามของพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและชื่นชมพระองค์ ขณะที่นมัสการพระองค์ โอ้พระเจ้าเราทั้งหลายอธิษฐาน ที่พระวิญญาณของพระองค์ก็จะเคลื่อนไหว อวยพรอยู่ท่ามกลางเราเช้าวันนี้ ทั้งพี่น้องอยู่ทางบ้านที่แบกภาระต่างๆมากมาย ผู้ที่พักฟื้นของการรักษา ผู้ที่สูญเสีย ญาติพี่น้องก็จะรับการเล้าโลมใจการหนุนใจในเช้าวันนี้ด้วย เราขอพระเจ้าโปรดเมตตาทรงนำเราฝากอยู่ในการทรงนำของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนพี่น้องครับเราจะยืนขึ้นนมัสการพระเยซูด้วยกันนะครับครับเราจะนมัสการพระเยซูด้วยกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนหนึ่งได้บอกว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์จงถวายเพลงสรรเสริญพระสิริของพระองค์ จงทูลพระเจ้าว่าพระราชกิจของพระองค์ช่างน่าครั่นครามฤทธานุภาพของพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งจนศัตรูจำต้องหมอบราบต่อพระองค์อาเมนนะครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ อาเมน พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรเราชูมือถวายแด่พระเจ้าของเรา ที่จะรับการสรรเสริญอาเมน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดีใช่แล้ว และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญวันที่แดดจะแผดเผา จะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาวพระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรใช่แล้ว สมควรที่จะรับการสรรเสริญอาเมน พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พึ่งพระพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการเรา เชื่อในพระองค์ใช่แล้วพระเจ้า ทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเราใช่แล้วเรานมัสการพระเจ้าของเรา นมัสกา ร องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ใช่แล้วไม่มีใครเหมือนพระองค์เลย อาเมน อาเมนสรรเสริญพระเจ้านมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์เราพึ่งพาพระองค์ครั้งหนึ่ง อาเมน เรา พึ่งพาพระองค์อาเมน พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการเรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเราใช่เราจึงนมัสการพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์เรานมัสการพระองค์ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำอาเมนใช่แล้วนมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์เราอยากจะพบพระองค์เสมอ จะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลาอาเมน จะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าใช่แล้วเราปรารถนาอยากอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าของเรา ปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงามอาเมน อาเมน
อยากจะนั่งตรงใกล้ที่เบื้องพระบาท
เบื้องพระบาท องค์พระเยซู
อยู่ตรง
หน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าอาเมน เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที ใดๆใช่แล้วเราจะรักและบูชาพระเจ้าของเรา และบูชา นมัสการ อยู่ไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์สุดเสียงของเราข้าจะรักและบูชา อาเมน นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยากพบพระองค์อาเมน จะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพื่อปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจในความงามใช่แล้วพระเจ้า ที่นี้คือเบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้าใช่แล้วแม้แต่หนึ่งวันเราอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ได้อยู่ใกล้ชิดอาเมนก็ดีกว่าพันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทเราจะบอกพระองค์ว่าเราจะรักและบูชาพระองค์ รักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ นี้ที่พระบาท พระองค์อาเมนอาเมนพี่น้องทั้งหลายครับ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าของเรา ให้เราใช้เวลานะครับที่จะขอบคุณพระเจ้า ให้เราบอกพระเจ้าว่าเรารักพระองค์ เราอยากนมัสการเราอยากสรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระเจ้ายิ่งใหญ่ ให้เราค่อยๆนั่งลงนะครับแล้วเราใช้เวลาที่จะใคร่ครวญกับพระเจ้าของเรา พระเจ้าทรงรักเรานะครับและพระเจ้าทรงเรียกเรามาด้วยพระคุณของพระองค์นะครับพี่น้องทั้งหลาย พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เราครับ เพื่อเราจะเดินกับพระองค์ อยู่ในความงดงามความบริสุทธิ์และพระเยซูได้ไถ่เรามาสู่ พระองค์โดยโลหิตอันประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดถึงข้อเก้าได้บอกแล้วว่า ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาป ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีความเราไม่มีบาปเราก็หลอกลวงตัวเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น และอยู่เวลาการใคร่ครวญนะครับและผมอยากให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันโดยอำนาจแห่งโลหิตของพระเยซู ที่ได้ชำระบาปเราเราจึงได้มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ได้มาอยู่ในความรอดอันสมบูรณ์นะครับ และโดยธารน้ำพุแห่งโลหิตของพระเยซู ที่ชำระบาปเรานั้น เราก็ได้รับพระคุณพระเจ้านะครับ เราจะใคร่ครวญกับพระเจ้าด้วยเพลงนี้ด้วยกันครับมีธารน้ำพุเต็มด้วยโลหิตนะครับ อาเมนสรรเสริญพระเจ้า
มีธารน้ำพุ
เต็มด้วยโลหิตซึ่งมาจากพระเยซู ถ้าใครทำบาปดำลงให้มิดจะหายบาปที่มีอยู่ จะหายบาปที่มีอยู่จะหายบาปที่มีอยู่อาเมน ถ้าใครทำบาปดำลงให้มิด จะหายบาปที่มีอยู่ อาเมนสรรเสริญพระเจ้า จนบนกางเขนผู้นั้นยินดีได้เห็นฤทธิ์โลหิตนั้น แม้ข้าจะชั่วกว่าโจรผู้นั้น บาปก็จะหลุดเหมือนกัน บาปก็จะหลุดเหมือนกันบาปก็ จะหลุดเหมือนกันอาเมน แม้ข้าจะชั่ว กว่าโจรผู้นั้นบาปก็ จะหลุดเหมือนกัน อาเมน โอ้พระเจ้าเราขอบคุณเหลือเกิน สำหรับโลหิตแห่งการไถ่ของพระเยซู ต่อชีวิตของเรา อืม โลหิต ประเสริฐแห่งพระผู้ไถ่จะไม่หมดไป ซึ่งฤทธิ์ จนทุกคนที่พระองค์ไถ่นั้น จะพ้นอำนาจความผิด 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 จนทุกคนที่พระองค์ไถ่นั้น จะพ้นอำนาจความผิดอาเมน อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ตั้งแต่ข้าเชื่อ ได้เห็นโลหิตซึ่งไหล มาจากกางเขน ข้าขอถวายสรรเสริญพระคริสต์เพราะข้าพ้นบาปหมดเวรใช่ละเพราะข้าพ้นบาปหมดเวร พ้นบาปหมดเวรเพราะข้าพ้นบาปหมดเวร ข้าขอถวายสรรเสริญพระคริสต์เพราะข้าพ้นบาปหมดเวร พี่น้องทั้งหลายครับ อยากให้เรา ขอบคุณพระเจ้า สำหรับโลหิตแห่งพระเยซู ที่ได้ชำระบาปของเรา เราไม่มีความหวังอะไรเลยในชีวิต ที่จะพ้นบาปพ้นการพิพากษาได้ ด้วยตัวของเรา แต่ขอบคุณพระเจ้า ที่พระโลหิตพระเยซู ได้ชำระบาปเรา ให้เราขอบคุณพระเจ้า ที่รู้ว่าโดยพระคุณนี้ ได้นำความรอดการพ้นบาปการอภัยมาสู่ชีวิตเรา เราจึงรับชีวิตใหม่ สันติสุขในพระเยซู และนี่เป็นสิ่งที่เราควรสรรเสริญ และขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ และเราขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าได้รักเรา และนำเรามาสู่พระคุณพระองค์เปิดปากของเรา สรรเสริญพระเจ้าด้วยความคิดด้วยความเข้าใจของเราว่านี่เป็นพระคุณพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ถ้าเรายังไม่เคยขอบพระคุณอย่างจริงจัง ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระโลหิตและการไถ่ ของพระเยซู ต่อชีวิตของเรา โอ้สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า อาเมนอาเมน สรรเสริญพระเจ้าครับ เราจะยืนขึ้นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงนี้นะครับ เรารักพระองค์ พระนามพระองค์บูชาใช่แล้วพระเจ้า ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมีใช่สาธุการพระนาม พระนาม องค์ทรง ฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชา นิรันดร์สาธุการ ในสวรรค์ เรารักพระองค์อาเมนใช่แล้วพระเจ้า พระองค์บูชา ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทานเหนือคำสรรเสริญ ให้ทั่วโลกาประกาศพระบารมีเราชูมือของเราสรรเสริญพระเจ้าของเรา องค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชา นิรันดร์ ฟ้าสวรรค์ อาเมน ประกาศพระบารมีพระเจ้า ผู้ใดเปรียบปาน พระองค์ผู้ทรงงดงามประการ เพราะพระองค์ทรงพระชนอาเมนใช่แล้วพระเจ้า สถิตอยู่เหนือบัลลังก์แห่งการสรรเสริญพระเจ้าที่นี่ ทรงครอบครองอยู่ อาเมนด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์เราจึงกราบลงถ่อมใจของเราต่อพระเจ้า จึงกราบลง ต่อองค์ผู้ทรงสง่า ราศี ผู้ผู้ที่พระชน นำเราให้คืนดีกับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ เพราะพระองค์ทรงพระชนอาเมนใช่แล้วพระเจ้าส ถิตอยู่เหนือบัลลังก์แห่งการสรรเสริญพระเจ้า เอเมนคำสรรเสริญของเราถวายแด่พระเจ้าของเรามีเสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ เพราะพระองค์ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ นมัสการแด่พระเจ้าด้วยคำสรรเสริญของเรา แด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบาร มี ไทยชีวิตข้า บริจาค สุดชีวิตข้าแด่พระเจ้า ด้วยคำสรรเสริญสรรเสริญพระบารมีจิตข้าสรรเสริญแด่พระเจ้า จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้า องค์พระผู้ช่วยอาเมนพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่อาเมน จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าองค์พระผู้ช่วยอาเมนสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ อาเเมน อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ โอ้พระบิดาในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ยกย่องและสรรเสริญพระนามยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยใจเปรมปรี และด้วยใจขอบพระคุณขอนมัสการพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายและข้าพระองค์หลายขอ ถวายเกียรติด้วยใจรักและบูชาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนเชิญพี่น้องนั่งครับผม